นี่ก็ เมื่อวานวันเกิดเจ้าปืนนะครับ วันนี้ก็มา เอาของขวัญวันเกิดหน่อยนะครับ เนื้อ200 กรัมนะเนื้อดิบ นะครับ ให้เขาหน่อยในวันพิเศษนะครับ นานๆให้ที ให้อย่างนี้นะไม่ต้องทำอะไรนะไป ดูที่จะกินยังไง ขับมากินหน่อย จับให้ อ่ะ ลงมากินข้างล่างเลยอ่ะกินไป ปืนนี่จะกินละเมียดหน่อยนะ ไม่เหมือนแทง ดูสิพอเป็นชิ้นอย่างนี้กินไหมนะ ไม่เคยกินแบบชิ้นใหญ่อย่างนี้ส่วนใหญ่จะใส่เป็นชิ้นเล็กๆแล้ว ถ้าเป็นแท้งในชิ้นนี้ไม่เกินนาทีเลยเกลี้ยงนะครับ ตอนเจ้าแท้งกินเสร็จแล้วนะผมก็ให้เจ้าแท้งไปรอข้างนอกเพราะว่า เวลากินข้าวเนี่ยต่อให้หมาเราไม่กัดกันเราก็ไม่เสี่ยงนะครับ ควรกินทีละตัวดีกว่า โอ้จริงจังนะฮะ จริงจังนะครับ ปีหนึ่งสักครั้งหนึ่งนะครับ ไม่ได้กินบ่อยนะ กินบ่อยเปลืองตังค์พอดี แต่โชคดีที่ว่าเขาก็ไม่หวงนะเวลากินเนี่ยนะครับจับได้นะครับ แต่ถ้าใครไม่เคยทำก็อย่าเสี่ยงนะครับบางทีหมาเนี่ยปกติไม่กัดแต่ว่า พอกินพวกของกินหรือเป็นของสดอย่างเงี้ยก็กลิ่นเกลิ่นบางทีมันทำให้หมา เกิดสัญชาตญาณเดิมได้โดยเฉพาะพวกหมาไทยนะ เคี้ยวไง ขนาดกินของสดหมดแล้วนะ หมดยังปืน ฮะ หมดแล้วนะฮะกินมากสุขสันต์วันเกิดนะเจ้าปืนนะ ปืน มานี่ ดีมาก2 ขวบเป็นหนุ่มแล้วนะตอนนี้ แต่ก็ยังนิสัยก็ปัญญาอ่อนอยู่บ้างเป็นครั้งเป็นคราว